ช่องน้องเชอสวัสดีค่ะ น้องเชอสวัสดีหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้พาน้องเชอมาเที่ยวทะเลอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาหาดแม่ลำพึงค่ะ เป็นวันเสาร์นะคะ ก็เตรียมชุดของเล่นมาให้น้องนะคะ <laughs> แล้วก็ให้น้องใส่ชุดว่ายน้ำมาด้วยค่ะ วันเสาร์ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เนี่ยยายไปเล่นแล้ว มาสิ ไปเลยไปเลย ไปลองลองลองเนี่ย <laughs> กลัว กลัวเหรอ กลัวทำไม น่าเห็นพี่เขาเปล่า พี่เขาก็เล่นน่ะ <laughs> กลัวแม่ นั่งเล่น นั่งเล่นตรงนี้ เกาะทรายตรงนี้ <laughs> หนูอยู่กับทะเลอ่ะ ไม่ต้องกลัวหรอก <laughs> เอาที่สบายใจ นั่งเล่น นั่งเล่นไปค่ะ มาตอนนู้นได้เล่นนิดเดียวนะคะ ได้ขีดเขียนนิดเดียวเพราะว่ามีฝนนะคะ ไปเปล่า ตามยายเปล่า <laughs> ใส่หัวเลยอะ <laughs> เป็นไงลูก นี่ ป้าก็ลงด้วย <laughs> ตรงนี้ก็จะย้อนแสงหน่อยนะคะ <laughs> ใส่หัวอย่างเดียวเลยอ่ะ <laughs> มาเที่ยวทะเลแต่กลัวทะเล <laughs> ทางนี้ไม่ย้อน ลงแล้ว <laughs> เป็นไง เป็นไง โอ้โห <laughs> โอ้ <laughs> โอ้โห น่ากลัว กลัว ก็ยังดีนะคะ ยังลงน้ำ <laughs> นิดนึงก็ยังดี <laughs>
ใช่ เออ เออเห็นเปล่าน่ะเออสนุกจะตาย เออ
อ๋อเททราย โอ้โห โอ้โห เททราย <laughs>
ตักน้ำตักน้ำตักน้ำล้าง ตักแล้วก็ป๋องตักล้างกระป๋องอ่ะเออ เออล้างล้าง ล้างล้าง ล้างกระป๋องเออ เอาน้ำใส่สิลูก เออเออเออ
โอ้น้ำมา โอ้น้ำมา อ่ะเดินเดินเลยเดินเลยเดินเลย เออเดินได้เดินได้
สนุกจะตาย
<laughs>
นี่แหละเลยเนี่ย
อ่ะตามใจเขาตามใจเขา
เนี่ย
<laughs> อันนี้น้องหิวนะคะ พักเล่นน้ำมากินกล้วย <laughs>
อันนี้น้ำ
เอาอะไรคะ
ผัด
มาอยากกินปูอัดอีกเหรอ ซื้อมาแยกอะนางไม่ค่อยกินนะ เนี่ย แต่ถ้าซื้อผสมอย่างเงี้ยจะชอบ ไม่รู้ทำไม
ได้แย่งไง
<laughs>
มันอร่อยกว่าอยู่แล้ว ใช่ไหมลูก ได้แย่งคนอื่นกินนะมันอร่อยนะ
ต้องซื้อมาพ่วงแบบอย่างเงี้ย นางจะชอบแล้วกินหมด
แย่งให้หมดเลยไง
เออ <laughs> สังเกตตั้งหลายครั้งแล้ว ซื้อแยกไม่เคยกิน
เอาไหนอ่ะ
<laughs> สงสัยเราจะไม่ได้กินกันอีกแล้วปูอัด
เอาไหนเอาอะไรอีก
<laughs>
ชอบกินผักไม่ใช่หรอ อันนั้นก็ไม่ได้กินเลยนะเนี่ย
ใช่
หมด
ใช่ ก็ซื้อแยก
นี่ก็หมดเนี่ย
ใช่ ซื้อแยกนางไม่กิน
แววหมดแล้วเนี่ยพลอย
เออ
เอาเลยลูก
<laughs>
ข้าวสบะไม่กินด้วย
อืม เดี๋ยวไว้ก่อน อันนั้นของตัวเองแน่ๆไง <laughs> แล้วดูทำหน้า ทำหน้าอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ช่วงตะวันตกดินนะสวยสวย เขาก็เล่นอยู่ เออเขาก็เล่นอยู่ในน้ำ
อืม อืม อร่อยใช่ไหมคะ
สนุกไหมคะสนุกไหมคะสนุกมากเลยไหม สนุกมากไหมคะ เยี่ยมเลย
ดูพุงนะคะพุง
very good หิวหิว ตอนนี้คือหิวมาก
เออ
อุ้ย
อุ้ยลูกเสียดายขอ้
โอ ยเสียดายเชิญแตมเอ้ยไม่ต้องฉีกหรอกลูก
ง เสียดายของ
ร้อย ให้ปูกิน
เออ
ปูอัดให้ปูกิน
<laughs> หมดแล้ว
มีกล้วยไหม เอาไหนเอาข้าวมาดิ ลองไหม กินปลาไหม
อ๋อเขาชี้ว่ามันอยู่ในปากอยู่
ข้าวสบะ
ปูอัดอ่ะ
ข้าวก็แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ข้าวซาบะ
เปรี้ยว
<laughs> พักทานข้าวนะคะ
โละแล้วมันสกปรก
เออ มันร้อน มันร้อนลูก ให้ยายเป่าให้ก่อน
หิว
อืม
รับยกก่อนนะคะ
อืม
จ้ะจ้ะ นี่ใช้มือใช้มือเลย
ใช้มือเลยลูก เดี๋ยวก็ร่วงอีก เดี๋ยวร่วงอีก เดี๋ยวให้ยายป้อน
นี่ไง นี่ไงปลา
อ๋อ เขาบอกว่าเขาอยากกินบรอกโคลี่
อ๋อถือเลยแม่ให้อีก
อ้าว <laughs>
ไข่ม้วนอ่ะ
<laughs> โอ้โห กินดีเลยอ่ะ อืม <laughs> พักกินข้าว
เย็บ อะไรนะลูก ไม่เป็นไรเลอะไม่เป็นไร เลอะได้เลย ไปเปล่าไปเล่นนี้เปล่า ไปเปล่า ก็ดีนะ
หิว
ตอนนี้กินหลากหลายมาก
<laughs> กินใช่ หลากหลายมาก
เหนื่อยเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงน้ำ
กล้วย ปูอัด นมเปรี้ยวต่อ
โอ้ยตอนพัดไม่อยู่นอนเล่น
<laughs>
แป๊บกระดกนิดนิดลูก อะไรอันนี้น้ำ
อ๋อ
น้ำดื่มกำลัง
หิวจัดนะคะน้องเชอ
ทางเธอไปล้าง
เล่นเต็มที่เลยนะคะมาตอนเย็น
มีน้ำมาป่ะ ฮะมีน้ำมา
หาดแม่ลำพึงนะคะ
เดี๋ยวไปอาบ10 บาท
เอาให้แบบ ไม่เล่นแล้วจริงๆแหละ
เราได้อาบเอี่ยมๆมาเลย
แบบกลับอะ <laughs> นี่ผึ่งลมไปเดี๋ยวก็แห้งเองแหละ
ดำเลยวันเดียว
<laughs>
เรียบร้อยขนาดไม่มีแดดเลยนะ
ไม่เป็นไร อ๋อ พี่เขาเล่น แต่ฟ้าเริ่มมืดแล้วลูก ไม่เล่นอ่ะ ดีแล้ว เรายังเด็ก อันนั้นพี่เขาดูแลตัวเองได้
คืออะไรเล่น
ลูกยังตัวเล็กอยู่
อืม เออ ลูกยังเป็นตัวเล็กๆอยู่ เออ ฟ้าเริ่มมืดแล้วเราเล่นไม่ได้แล้ว
ไปช้าอ่านได้ไหม อ่า
กระดก อมไปทั้งขวด ไม่เป็นไรเลยไปเลย
เออ
จะให้อุ้มในทะเลปัดโถ คิดคิด ปากเลอะนม
<laughs> ตะกี้เขาชี้พระอาทิตย์ตกดินนะคะ
ลูกแห่แม่จ้า ลูกแห่แม่จ้าหนูไว้พระ
อ๋อ
อืม
อ๋อเหรอ
พระจันทร์พระจันทร์
เป็นพระจันทร์อยู่บนฟ้า
กี้เขาชี้ให้ดูตั้งหลายเที่ยว
อ่า
อ๋อพระจันทร์เหรอ
พระจันทร์ พระจันทร์นะ
แล้วมีอะไรอีกลูก
ที่เรียนรู้เดือด
อืม
พระอาทิตย์ตก
ที่ต่อ
พระอาทิตย์
ใช่ใช่
<laughs>
ลูกสาวดูอะไร
อ๋อไฟเออไฟก็มีบ้านคนอยู่ตรงนู้นลูก
คนอยู่ตัวนี้
อืม
นั่นไง นั่นไงดูสิดูได้
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ค่ะ
เรือ เรืออยู่
ตรงนู้นก็คงจะมาบตาพุดนั่นเหรอ
อ่ะยังไม่อยู่ทะเล ยังไม่อยู่ทะเลด้วยนะ
กินอิ่มแล้วก็จะพูดจ้อยๆอย่างนี้เลยนะคะ
พุงปัง
<laughs> พุงกลม
พุงป่อง
<laughs> กินอิ่มพุงกลมเลยนะคะ
ไม่เอาลูกมันกระเด็นลูกโอ้ยลูก
อ้าวอันนี้ดิ ใช่ใช่ภูเขา
ทรายภูเขา
<laughs>
ใช่ภูเขาหัวภูเขา
เดี๋ยวขากลับเราก็ไปแวะงานหาดแม่ลำพึง
อ๋อ
กันต่อนะคะ
กระเด็นเข้าตัวเองนะน่ะลูก
<laughs> วันนี้วันสุดท้ายนะคะ
กลางคืนน่าจะคนเยอะกว่านี้หน่อย
เฮ้ยไม่ใช่สิพรุ่งนี้วันนี้วันที่7ป่ะ เออวันนี้วันที่ 7พรุ่งนี้วันที่ 8เออ
อ๋อพรุ่งนี้วันสุดท้าย
มีถึงวันที่8
งานอาหาร
อืดูเขามีความสุขกับการเล่นทรายเขานะคะ
แสดงอย่าสาดอย่างนั้นดินี่กอง
<laughs> เออทำแบบยาย อันนั้นมันฟุ้งลูกที่ลูกทำแบบนั้นอะ
เดี๋ยวเข้าตา นี่กอง กองหมดแล้ว
ลูกเขาไม่เป็น
ลูกทำไม่เป็น
ลูกจะทาย
<laughs>
ลูกทำมาแบบ
อะไร
<chuckles>
ทำได้ไหม
ทรายนุ่มมาก ทรายละเอียด
อืมก็เฌอแตมชอบอะวิ่ง
ทรายละเอียด
แบบกระโดดกระโดดกับทรายอะ ตรงรูปูอะ
อ๋อ ได้ป่ะ
กระโดดข้ามรูปู
เอ๊ะของยายกองไปเลย
ดูไว้แล้วไม่ได้
สวัสดีค่ะ นี่เราก็ มางานหาดแม่ลำพึงต่อนะคะ น้องก็อาบน้ำสระผมเรียบร้อยนะคะ
10 บาท
<laughs> มาหาดูของกินนะคะ อ๋อ ฮะ ชมช็อป
กินช็อปเที่ยว
อืม โอ้ดูดูดูเสือตาม
ผมเปียกอยู่ ขออภัยผมเปียก
<laughs> อุ๊ย น้องหมู น้องหมูอยู่กับกระต่าย ลูกหมูเลยอ่ะ
ดูดิตัวเล็กมากอ่ะ
เออ น่ารักอ่ะ
อ๋อ
เออ ใช่ ใช่ <laughs> น่ารักอ่ะ
เนื้อ
โอ้โห มีความตื่นเต้น มีความตื่นเต้นนะคะ อ๋อ เขาดูพระจันทร์
พระจันทร์อยู่เพราะว่าล่ะ
ใช่ค่ะ <laughs>
ยาย
พระจันทร์อยู่บนฟ้า
ขายดีไหมจ๊ะ
<chuckles> อืม <laughs> มาดูบอลลูน <laughs> <laughs> อืม
อันนี้ไปไหนน่ะ
อืม ใช่ค่ะ หาดแม่ลำพึง
แม่ไปไหนน่ะ
แม่เดินไปซื้อของ
<laughs>
นี่หมูเด้งด้วย
เออ
น่ารักจัง
เออ <laughs> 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 อ่ะ
โลร้อยเองเลยเงาะ
เออเออ
สวยด้วย
ชอบทุกตัวชอบทุกตัว ไป
ก็ได้เองเหรอ
เจอขนมเบื้องนะคะ
แบบโบราณ
ชอบทานนะคะขนมเบื้องไทย
แบบโบราณไม่มีครีม
อันนี้แบบมีไส้ แล้วก็อันนู้นไม่มีไส้นะคะ
ไม่มีครีม ชอบกินไส้เค็มมาอร่อย
แต่ตอนนี้ยายกับน้องเชอหายไปไหนไม่รู้ค่ะ <laughs> พากันไปเดินไหน <laughs> ซื้อไว้ให้เขากินนะคะ
เอาแต่เค็มค่ะ
อันนี้กำลังจะกลับแต่น้องอยากแวะ
โอ้ยมานี่แล้วมานี่เดี๋ยว
<laughs>
ตาม
<laughs>
เต้น
เต้นโชว์หน่อย <laughs>
คุณแม่จ๋ายิ้มแป้นครับ
นี่
ชายด้านหน้าครับคุณพี่
นี่
อะไรฮะ
<laughs>
อาฉันรักคนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคุณเสียจริงด้วยยิ้มของคุณงามยิ่งดังมีมนต์สิงอยู่ในหัวใจ รักคนยิ้ม
ไปลูกไป
ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เขาอยาก
โดนทุเรียนแล้วนะคะน้องเชอ
โอ้ย
<laughs> หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย
นะมา
เอ้ย
ลูกกินทางนี้อะลูกกินทาง
<laughs> อืม
เนี่ยกัดตรงหวังเหลืองเหลืองเนี่ยอร่อย กัดตรงเหลืองเหลืองค่อยๆกินค่อยๆกิน เดี๋ยวค่อยๆกิน
เออเดี๋ยวค่อยๆกินไป
เนี่ยแม่ข้าวโพดเนี่ยเอาปะ
อ๋อต้องให้ยายจับมือ
อายาย
นี่ก็ไปซื้อของกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวกลับกันแล้วค่ะน้องก็กินทุเรียนนะคะ <laughs> กินทุเรียนกินขนมเบื้องไปน้องเชอเตรียมกลับบ้าน บ๊ายบายหน่อยค่ะ วันนี้สนุกมากเลย ขอบคุณที่รับชมน้องเชอค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ผมกระเซิง <laughs> เออ โอ้เย็นเลยเย็นเลยเออค่ะค่ะค่ะ <laughs> เออ